วันที่ 17-18 นี้นะครับ ฝากแจสเปอร์ด้วยนะครับ ฝากผมกับทอมมี่แล้วก็เวอร์ซาเช่ด้วยนะครับ ฝากผมภูวินกับโค้กด้วยนะครับ แล้วก็ฝากผมกับภูวินกับสกินทิฟิกด้วยนะครับ Jasper New Comeback เอ้ย ใจเย็นเดเพิ่งปล่อยเพลงไปฟังกันได้นะครับผม Take It Off นะครับผมก็ช่วงนี้คือต่างคนต่างมีหน้าที่และภารกิจต้องทำกันเยอะ เราอาจจะไม่ได้มีเวลามารวมตัวกันมากเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็ต้องซ้อม LOL ด้วย ยังไงก็ฝาก stream ทั้ง Sadistic แล้วก็ Take It Off ด้วยนะครับผม ผมเข้าใจว่าถ้าเต้นเพลง Take It Off มันค่อนข้างยากก็ไม่เป็นไร มันมีท่อนหนึ่งที่ผมอยากมานำเสนอ เดี๋ยวผมจะบอก งั้นอย่างนี้เนี่ยผมเพิ่งคิดออกเมื่อกี้เลยไม่ใช่หรอกคืออันนี้มันเป็นความคิดของพี่อู๋ที่พี่อู๋เคยแชร์มาว่าเพลง Take It Off เนี่ยมันจะมีท่อนหนึ่งที่ร้องว่าถอดเลยไหมให้หัวใจเปิดแบบไม่มีอะไรปิดกั้นไว้ เราสามารถ improvise กับท่อนถอดเลยไหมท่อน pre-hook ของพี่อู๋กับจุงได้นะครับถ้าเกิดสงสัยว่าจะทำยังไงผมฝากแท็กเพื่อนผมนะครับผมฝากแท็กจุงอาเชนเนี่ยนะครับผมว่าฝากเพื่อนนะครับผมเป็นคนเปิดหน่อยกับ Challenge Take It Off ท่อนถอดเลยไหมให้หัวใจท่อน pre-hook นะจ๊ะฝากแท็กเพื่อนผมด้วย เพื่อนผมเขาเป็นดาว TikTok อยู่แล้วยังไงเขาต้องแบบเขาต้องถอดมาแล้วเซลแน่นอนนะวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับYour Spanish is really good โอ้นี่เขาเรียกว่าอวยหลับหูหลับตาจริงๆ spoil LOL เหรอครับก็มีเพลงรวมเพลงคู่ครับแค่นั้นแหละเป็นปกติทุกๆปีนะฮะผมเกรดออกแล้วนะครับทุกคนดีกว่าที่ผมคิดไว้อีกอ๋อแล้วก็ฝากเรื่องมีสติในคุณทีด้วยนะครับอะไรเนี่ยอุ้ยมีหมามาอยู่ข้างเฉยโอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยโดนหมา How is VR Fan Con เออจริงๆคิดถึง fan con นะ จริงๆแล้ว VR Fan Con เนี่ยผมเพิ่งเห็นว่าon air ไปใช่ไหมก็ คิดถึงมากๆเลยเอาจริงๆแล้วผ่านมาตั้งแต่เดือนอะไรนะเดือน8ปีที่แล้วก็รู้สึกว่าเร็วมากๆเลยนะครับ โอ้นี่ก็8 เดือนแล้วอ่ะเอาจริงๆแล้วอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยหลายๆอย่างนะก็ได้มีโอกาสแบบ perform ใช่แล้วก็ได้มีโอกาสแบบว่า ได้เจอแฟนๆที่ชื่นชอบในซีรีส์ของพวกเรานะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยทำให้พี่อู๋ได้มาอยู่ Jasper ด้วยครับ เป็นความทรงจำที่ดีจริงๆ จะได้เห็น stage Jasper อีกเมื่อไหร่ครับเร็วๆนี้ครับ วันนี้ไปดูพาร์เกอร์แข่งวันนี้ก็ไปดูพาร์เกอร์แข่งครับผมใช่ก็ เป็นแบบปิดหน้าปิดตาไปไง เราอยากเป็นคนลึกลับเราเลยปิดหน้าปิดตา นะฮะ Take it, take it off, take it, take it off กำแพงครับนี่ไงกำแพงร้าว กำแพงร้าวนะฮะ จากเหตุการณ์นั่นแหละครับ แผ่นดินไหวฮะกำแพงก็เลย ร้าว ใจพี่แตกสลายแล้ว Earthquake yes อะไรเนี่ย Play song bro no bro เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ bro อ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยครับมันเร็วเกินอ่ะพอผมจะอ่านปุ๊บมันแบบ มัน ไปแล้วอ่ะ แล้วเป็นภาษาที่ผมอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลย อืม คุณเป็นอย่างไรฉันสบายดี อะไรเนี่ย คิดถึงทุกคนนะฮะก็ ดีใจครับ พี่จะ Live กี่ชั่วโมงคะไม่รู้ค่ะ มารักยังคืออะไร เกรดออกแล้วดีใช่ไหมก็โอเคนะครับ ดูรีบเดย์แล้วอะไรวะไปแล้วอะ มารักยังคืออะไรอ่ะ เพื่อนจุงเขาจะเต้นไหมอะ ยังไงก็ฝากบอกหน่อยเลย ไว้เต้นท่อนถอดเลยไหมให้หน่อย ทำเป็น challenge เป็นผู้บุกเบิกให้หน่อยเด นี่ แผลนี้นะไม่ได้ได้มาเล่นๆนะ Leap Day นะครับเราทุ่มสุดตัวมากๆเราก็เลยมีบาดแผลของลูกผู้ชายเกิดขึ้นนะฮะ มีสติหน่อยคุณทีออนวันไหนอะครับไม่รู้อะครับ เร็วๆนี้แหละ คิมซอนโฮ smile please ยอมผมไหมไม่ครับ ทำไมวันนี้นอนดึกจังนอนดึกทุกวันนะครับ ซ้อม LL เป็นไงครับ <laughs> คนอื่นได้ซ้อมแล้วแต่ผมยังไม่ได้ซ้อมนะแต่กำลัง จะไปซ้อมครับ หิวไหมไม่ครับอิ่มมากเลยเพิ่งกินข้าวเสร็จครับ กินข้าวกินเยอะเกินอ่ะประเด็นอ่ะอิ่มเลย LL อะครับมีเซอร์ไพรส์ไหมอ่ะไม่มีนะก็เป็นคอนเสิร์ตที่แบบ ได้มีความสุขกันอย่างเต็มที่อะครับ อะไรเนี่ยอ่านไม่ทันแล้วอะ รอยผนังครับจริงๆแล้วอาจจะเป็นฟิล์มกระจกของพวกคุณก็ได้นะคุณลองจับดูเนี่ยลองถูๆดูฟิล์มแตกหรือเปล่าเนี่ย Velocity Train อะไรอะ มานานยังเหรอ ก็มาสักพักแล้วนะ มันเงียบเนาะ คิดเหมือนกันไม่เชื่อ <laughs> การถ่ายอะไรอะ ทำไมมือเขาถึงได้รับบาดเจ็บเพราะว่าฉันถ่ายละครไง อยากดูคุณทีกันยังอะ อยากดูมีสติหน่อยคุณทียังอะ โทษล่ะ My darling คุณทีใกล้ฉัน คุณทีมาได้ยังอ่ะ ก็เป็นคุณทีได้ตลอดอยากให้เป็นเมื่อไหร่รอลิปเดย์จบก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยแบบเป็นคุณทีให้ดู ตอนนี้ก็เป็นแบบเป็นเดย์ไป เอางี้นะ รอดูซิว่าถ้าลิปเดย์จบแล้วอ่ะ อยาก challenge ว่าเดย์พูดคำว่าโอโซนไปกี่ครั้งเนี่ย <laughs> ใช่ไหม เดย์ใกล้ฉันเหรอ ครับโอ้คนดูเยอะจัง เอ้ย15 นาทีแล้วอะยังอยากให้ไลฟ์ต่ออยู่ปะ รู้สึกว่าไลฟ์15 นาทีไม่มีน้ำไม่มีเนื้อเลยมีแต่น้ำอะ ไลฟ์สักชั่วโมงได้ไหมอ่ะ <coughs> ไม่ได้ กำลังดู VR อยู่เหรอจ๊ะ ชอบไหมจ๊ะ นี่เห็นไหม ผมไปตัดเนี่ยสมมติถ้าเกิดผมแบบเอาผมลงเนี่ยทรงผมมันเหมือนปกติเลย เห็นไหมเรามีแบบทริกกี้ วันนี้เป็นไงบ้างล่ะครับก็วันนี้ก็ไปดูพาร์เกอร์แข่งครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ ชอบพาร์เกอร์แล้วไปให้กำลังใจพาร์เกอร์กันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าหมาผมจะพูดว่าอะไรแต่ถ้าเกิดผมเดาจากความรู้สึกของหมาผมก็หมาผมคงดีใจครับ เพราะว่าผมถามอะไรหมาผมก็ตอบมาแค่ อย่างเดียวเลย ก็เลยเดาไม่ค่อยถูกอะไรแต่รู้แค่ว่าน่าจะดีใจมากๆที่ทุกคนไปดูครับ แต่ผมรู้สึกว่าพาร์เกอร์หล่อกว่าผมอีกอะผมเห็นแบบคนแบบ แฟนคลับถ่ายรูปพาร์เกอร์หล่อกว่าถ่ายผมอีก ผมหล่อสู้หมาไม่ได้อะผมเสียใจจัง บอกฝันดีหน่อยได้ไหมก็ฝันดีนะฮะ พี่บอลร้องเพลงฟังหน่อยผมเสียงแหบอยู่ไม่ค่อยสบายอะ <laughs> undercut ถ่ายคุณทีแล้วคุณทีไม่น่าไว้ undercut ได้ทีนี่เป็นไง เนียนป่ะสมมติแบบ จะไม่ใช้ก็แค่นี่เอาลงมาก็ไม่เห็นละ แต่สมมติถ้าจะแบบ นี่ ไง มัดเลย ขอกำลังใจในการทำงานหน่อยครับ สู้ๆนะครับทุกคน ผมขอกำลังใจในการทำงานเหมือนกันได้ไหม ถ้างั้นนะ ขอกำลังใจในการใช้ชีวิตหน่อยสิ นี่ ข้างหลังอะครับไม่ลองดูตัวเองก่อนข้างหลังผนังแตกอะไรดูดิว่า ฟิล์มตัวเองฟิล์มกระจกตัวเองหรือโทรศัพท์ตัวเองแตกหรือเปล่า ก็ ขอบคุณมากๆนะผมที่ติดตาม Leap Day นะครับผมก็ฝากด้วยยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้เราติดตามเลยแล้วก็ฝาก เพลงของ Jasper ด้วยนะผม Take It Off นะครับตอนนี้2.5 ล้านวิวแล้ว1 เดือนขอ3 ล้านแล้วกันทั้งนั้นอ่ะได้ไหมล่ะทำให้กันได้ไหม แล้วก็ เห็นว่า Leap Day แบบมีคนพูดถึงแบบส่งต่อไปก็ฝากขายเพื่อนๆหรือฝากขายคนรอบตัวนะผมอยากให้ซีรีส์นี้แบบ ได้แบบ คนชอบอะไรเงี้ย ดีใจมากๆเพราะว่าตั้งใจแล้วก็เรื่องราวก็สนุกมากๆเลยทีมงาน production ทุกคนก็ทำเต็มที่มากๆครับผม แล้วก็ฝาก ซีรีส์มีสติหน่อยคุณธีด้วยนะครับผมก็ คาดว่าจะได้ on air ปีนี้แน่นอน หวังว่า มีสติหน่อยคุณธีจะเป็นขวัญใจคนไทยนะครับ เร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวฉันจะเป็นขวัญใจของพวกเธอสักวันหนึ่งเนี่ยแหละแต่เดี๋ยวรอกัน นี่ <laughs> เธออยากให้ฉันเป็นขวัญใจของพวกเธอหรือเปล่า เพราะฉันรวยมากนะ ผู้หญิงทุกคนก็ต้องแพ้คนรวยถูกไหมล่ะ <laughs> ตอนนี้เป็นแบบ พี่โอโซนพี่โอโซนพี่โอโซนไปก่อนนะพี่โอโซน เดี๋ยวก็จะเป็นคุณทีแล้วเร็วๆนี้แหละ หวังว่าคงจะสายแก่ใจพวกเธอแล้วนะ แต่วันใดวันหนึ่งที่คุณทีมาแล้วก็ต้องรับให้คุณทีให้ได้นะ เพราะเดี๋ยวผมจะเป็นคุณที ทุกอาทิตย์ที่ซีรีส์ on นะฮะ ใหญ่คุณทีอะไรอ่ะ เป็นคุณทีให้ดูหน่อยครับ มันอยู่ในสายเลือดผมอะดิ มันอยู่ในสายเลือดฉันนะสิ ฉันแค่อยู่เฉยๆฉันก็เป็นคุณทีแล้ว ส่งอะไรเหรอครับ ส่งงานเยอะครับ ส่งงานหนัก พี่โอโซน 9,999 บวกใช่ โอเคอะไรเนี่ย เขินทรงผมเหรอ เข้าร้านเลย บอกเขาพี่คะหนูอยากตัดผมอยากตัด undercut เดี๋ยวเขาตัดให้ แล้วก็มองทรงผมตัวเองแล้วก็ นี่เขิน เหมือนกันไม่ต้อง รอผมไลฟ์ไป พาไปดูหมาหน่อยที่หมาผมไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวครับ หมาผมไม่อยู่กับแบบครูฝึกอ่ะดิ เต้น Baby BT เต้น Baby T หน่อยฮะ ก็ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ พี่ถาขายบริษัทหรือยังล่ะครับ เดี๋ยวฉันว่าฉันคงจะไปคุย เดี๋ยวรอให้ พีเรียดของซีรีส์ของฉันออนก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันค่อยไปคุยเรื่องซื้อบริษัทอีกที เอ้ยคุณถายกยายสั่งอ่ะ น่ารักเกินอ่ะ ยายสั่ง พอจะทำสีผมบ้างไหมไม่ทำครับ คนที่อยู่อะไรเนี่ย ร้องไห้และร้องไห้ละอะไรอยากเจอเพิ่มพูนเหรอเดี๋ยวก็ได้เจอ เดี๋ยวก็ได้เจอเพิ่มพูนอ่ะ เพิ่มพูนคลอดยังเหรอ ไม่รู้สิ คิดว่าไงล่ะ เอาจริงๆก็อยากเป็นคุณทีแล้วเหมือนกันนะ คือตอนเนี้ย บทยังอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรกระบวนการที่ทำคุณทีอยู่ใช่ไหมครับผมก็ ตื่นเต้นแหละเพราะผมก็อยากจะรู้ว่าแบบ คุณทีจะเป็นยังไงแบบบท character จริงๆอะไรเงี้ยคือตอนนี้เราเล่นตามแบบ character จากใน pilot ที่เราถ่ายไปแต่ว่าผมว่าพอเราถ่ายซีรีส์จริงๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงแหละ ซึ่งผมก็อยากจะแบบ รีบอ่านบทเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็จะได้แบบเป็นคุณที 100% ไง เพราะว่าผมเวลาผม ชอบผมก็จะอินอย่างนั้นแหละ คุณทีเหมาะกับพี่มากรู้ได้ไงครับ พี่ไลฟ์อะไรพี่ไลฟ์วันไหนอีก วันนี้แหละไลฟ์ไงจะถามถึงอนาคตทำไมล่ะวันนี้เราไลฟ์เราก็อยู่กับปัจจุบัน นี่อะไรเนี่ยโอ้โห รอดูคุณทีอ่ะได้ครับ คุณทีถ่ายเมื่อไหร่คุณทีออนเมื่อไหร่ ก็เร็วๆนี้แหละครับ พี่ก้องไฮป์ซาลอนไลน์มาบอกว่า ไม่หลับไม่นอนแล้วก็แคปรูปที่ผมไลน์ไปก็สวัสดีนะครับไม่รู้ออกไปหรือยัง คอมเมนต์มันเร็วเกินไป หัวใจพี่หนูมี4ห้องพี่อยู่ห้องที่5โอ้ ตายละ วันนี้ลีนไหมอ๋อวันนี้ลีนดิวันนี้ลีน วันนี้ลีนแต่ตอนเย็นกินไม่ค่อยลีนเท่าไหร่เลย เสียงหล่อไม่ไหวอุ้ย เขินจัง ชื่อแฟนคลับแจสเปอร์ครับ ถามจุงเลยฮะ ถ้าเกิดอยากรู้อะไรเกี่ยวกับแจสเปอร์ให้ถามจุงแล้วกันนะครับผมไม่รู้อะ จุงเขาเป็นคนกำหนดโชคชะตาพวกเราอยู่ครับถ้าอยากได้ไปบอกให้จุงเต้น challenge นะ อยากให้เพิ่มพูนเรียกคุณว่าอะไรอ่ะอยากให้เรียกท่านปอนอ่ะ เพิ่มพูนเรียกท่านปอนได้ไหม ท่านปอน เจสเปอร์ปล่อยเพลงอีกเมื่อไหร่อ่ะ เพิ่งปล่อยเพลงสองเอง นอนตอนไหนครับ ไม่รู้ครับ คุณทีอ่ะมีแต่คนอยากดูคุณทีใช่ไหม รอกันนะจ๊ะ ไม่เป็นอาปอนครับเพิ่มพูนต้องเป็นท่านปอนนั่นนะฮะ กำแพง อันนี้เหรอครับ ผมว่ามันเป็นที่ฟิล์มดูนะผมไม่เห็นมีอะไรเลยฟิล์ม ดูหน้าจอโทรศัพท์ก่อน เนี่ยมันอาจจะแบบมีอะไรหรือเปล่า ทำไมต้องรอขนาดนี้ล่ะ เพราะคนที่รอขนาดนี้ไปของเธอยังไงล่ะ <laughs> คุณทีคุณที ท่านปอนเรียกยากอะเรียกยากตรงไหนท่านปอนไม่ได้เรียกยากเลย มุกอะไรอ่ะคุณปอนเอ้า ก็คุณทีไง มุกคุณทีไงก็บอกอย่าให้เป็นคุณทีก็เล่นมุกคุณทีแล้ว อะไรเนี่ยคิดไงกับ account ซอมบ้างอ่ะ ก็ปล่อยเข้าไปสิ อ่านก็ตลกดีนะ คอลเลคชันของคาฟาโลเหรอครับ รอติดตามรายละเอียดเร็วๆนี้นะฮะ Versace อินโดนีเซีย when คอนพิเตนสนุกไหมสนุกนะครับ ผมก็อยู่คอนพิเตนแหละแต่ไม่มีใครเห็นผมนะผมเห็นนิดเดียวผมก็ ช่วงนี้ก็ <laughs> introvert นะครับ ก็เลยนั่งดูอยู่ข้างใน เดี๋ยวไปแล้วนะ เพิ่งมาเองเหรอ มาช้าไปแล้วหนูเอ้ย ไปแล้วนะ บาย